สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 4
ม
ม
ก
ก
รา
ราคม
คม พุท
พุท
ธ
ธ
ศัก
ศัก
ราช
ราช 2565 ไปนานวิชาภาษาไทย
ให้เขียน
ถ้าเขียน
คำ
คำ
ที่
ที่
สะกด
สะกด
ด้วย
ด้วย มา
มาตรา
ตรา
แม่
แม่ กอ
กอ
ตา
กา จำนวน
จำนวนคำ5 คำ และ
นำ
นำคำไป แต่งประ
โยค
โยคแล้วนำ
แล้วนำประ
ประโยค
โยค
มา
มา เรียบเรียง
เรียบ เรียง
เป็น
เป็น
เรื่อง
เรื่อง
ราว
ราว
พร้อม
พร้อม
วาดภาพ
ภาพ
ประกอบ
ประกอบ คำ
มาตรา
มา ตราแม่ กอตา
กา
ตา ยาใจดี มือถือ วีวา
เว
วีนา
ลา
นาคี ย่า คุณย่า ห้ามไม่ใช่ฉัน เล่นกู
โทระ
นะดับ มือถือ ใจดี วันนี้ย่าใจดี ให้ฉัน เล่นกูจับ มือถือ มือถือ กูจับ มือถือ มี ประโยชน์ วีวา
เว
วี
ลา
วา
ลา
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 นา
ลา
นา คุณย่าดำดัดเววา ใน การ เล่นกูจับมือถือ นาคีฉัน
ฉันต้อง
ต้น
เล่น
เล่นบูจับ
มือโทรศัพท์ครั้งละ
คณะ ใบคืน
เกิน
45 นาที
เรียบเรียง
เรียบเนียนเป็น
เป็น
เรื่อง
ราว
ราวคุณย่า พามไม่ ให้ฉันเล่นอุตจับ มือถือ
แต่
แต่ วันนี้ คุณย่าใจดี ให้ฉัน เล่นอุตจับ มือถือเพราะ
ว่า
ว่า โทรศัพท์ มือถือมีประโยชน์
แต่
แต่
คุณ
คุณย่าจำกัดมีว่า ในการ เล่นโทรศัพท์ มือถือ ทำให้ฉัน
ต้อง
ต้อง เล่นโทรศัพท์
ครั้ง
ครั้ง
ละ
ละไม่เกิน45 นาที เด็กหญิงตวงพร ปัทนะชูจำป3 4 7ในที่ค่ะสวัสดีค่ะ